ก็ในคำถามแรกนะครับก็มีคำถามว่าสมศจะมีการลงตรวจเยี่ยมในช่วงไหนนะครับก็ซึ่งเมื่อสักครู่ก็ได้บอกไปแล้วว่าประมาณมกราคมกุมภานะครับแล้วก็ในช่วงของ ธันวาปีนี้ก็จะมีการประกาศรายชื่อสถานศึกษาที่จะเข้ารับการประเมินในช่วงครั้งที่1ของปีงบประมาณ69นะครับ แล้วก็คำถามต่อไปตามที่ประกาศชื่อศูนย์พัฒนาเด็กไปแล้วนะครับ ในการประเมินแบบคลัสเตอร์เนี่ย ยังจะยึดชื่อจากสถานศึกษาที่ได้ส่งไปให้กับกรมแล้วหรือไม่ครับ
ตอนนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในบางส่วนนะครับอาจารย์นะครับเพราะว่า พอเราตอนแรกเราก็จับโดยกระบวนการ ด้วยวิธีการจับต่างๆนะครับแต่ทีนี้เราก็ส่งไปให้ที่ต้นสังกัดดูนะต้นสังกัดก็อาจจะกลับ ส่งข้อมูลกลับมาใหม่ว่าตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่กรณีเกิดมีปัญหาเนี่ยนะครับเรา จะใช้วิธีการประเมิน2รูปแบบนะครับคือประเมินแบบเป็นรายแห่งเหมือนเดิมแหละถ้ากรณีที่ศูนย์ไหนอยู่บนดอยอย่างเงี้ยนะครับแล้วไปห่างๆกันนะครับนะก็อาจจะใช้การประเมิน แบบปกติคือแบบเป็นรายแห่งแต่ถ้าคลัสเตอร์ที่เรามีอยู่นะครับที่ยังสามารถดำเนินการได้นะครับเราก็จะดำเนินการ เป็นการประเมินแบบคลัสเตอร์แต่ว่าในการประเมินครั้งที่ 1/69 นี้ครั้งนี้นะครับ จะเป็นการประเมินแบบคลัสเตอร์ทั้งหมด เป็นคลัสเตอร์ที่สมบูรณ์หมายถึงว่าเป็นคลัสเตอร์ที่อยู่ในสังกัดเดียวกันสมมติว่า3แห่งก็ต้องเป็นสังกัดอบต.เดียวกันหรือเทศบาลเดียวกันอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะคัดเอาคลัสเตอร์ที่สมบูรณ์ มาประเมินก่อน เพราะว่ามันเป็นการประเมินครั้งแรกอะครับนะอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรซึ่งเราจะเรียนรู้กันก่อนแล้วหลังจากนั้นพอครั้งที่2ก็จะเป็นส่วนที่เหลือซึ่งอาจจะมีการกระจายอะไรกันไปบางส่วนเราอาจจะแยกไปประเมินเดี่ยวบางส่วนเราอาจจะเป็นคลัสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นจะเป็นในครั้งที่2
ครับแล้วก็ ต่อเนื่องครับแล้วก็อยากทราบว่าสถานที่ได้รับการประเมินแบบคลัสเตอร์นะครับจะสามารถดูรายละเอียดหรือรายชื่อได้จากช่องทางไหนครับ
สำนักงานจะมีประกาศนะครับประกาศรายชื่อทางเว็บไซต์ของสมศนะครับประมาณน่าจะประมาณกลางธันวา นะครับกลางธันวาท่านจะทราบรายชื่อก่อน1รายชื่อคลัสเตอร์ที่จะประเมินมีดังต่อไปนี้หลังจากนั้นพอผู้ประเมินลงไปวิเคราะห์ซาเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการประกาศรายชื่อถัดมานะครับ ประมาณสักปลายเดือนธันวาก็จะมีการประกาศรายชื่อ คลัสเตอร์นะครับแล้วก็รายชื่อผู้ประเมินนะครับในคลัสเตอร์นั้นเลยนะครับ
แล้วก็ในการ ลงพื้นที่ประเมินแบบคลัสเตอร์นะครับผู้ประเมินสามารถแยก ลงการประเมินคนละศูนย์ได้ไหมครับในวันเดียวกัน
เป็นแผนแล้วแต่ผู้ประเมิน นะครับอันนี้เป็นแผนที่ผู้ประเมินจะต้องวางร่วมกัน2คนน่ะท่านมี2คนเนี่ยท่านวางแผนร่วมกันนะครับว่าเราจะไปยังไงที่สามารถที่จะเก็บข้อมูลให้ได้อันนี้แล้วแต่ผู้ประเมินเลยครับเก็บข้อมูลให้ครบถ้วนตามที่ท่านวางแผนเอาไว้นะครับ
ครับแล้วก็ต่อเนื่องนะครับในการ กล่าวเปิดการประเมินนะครับแต่ที่เป็นการประชุมออนไลน์ในวันแรกนะครับในรูปแบบคลัสเตอร์นะครับ ก็สอบถามว่า ประชุมออนไลน์รวมกันทุกศูนย์ได้หรือไม่นะครับ
ได้ครับ
ได้ครับแล้วก็ในการ รายงานด้วยวาจาเนี่ยอันนี้จะต้อง รวมกันเป็นออนไลน์หรือว่าแต่ละแห่ง ด้วยวาจาครับ
การรายงานด้วยวาจาต้องรายงาน on-site เพราะว่าเราอยู่ ในสถานศึกษาเราอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กแล้วนะครับ ต้องรายงานแล้วก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าใน1คลัสเตอร์น่ะก็คือจะมีผู้บริหารต้นสังกัดที่เป็นต้นสังกัดเดียวกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ส่วนศูนย์พัฒนาเด็กอื่นๆก็เชิญตัวแทนมานะครับเชิญตัวแทนเข้ามาเพื่อที่จะมารับฟังพร้อมกัน นะครับตัวนี้บรรยากาศมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วแหละผมว่าความที่ขบวนการในการวิเคราะห์ของผู้ประเมินน่ะที่จะเห็นประโยชน์ร่วมกันของทั้งคลัสเตอร์น่ะผมว่าหนึ่งอ่ะผู้บริหารเนี่ยท่านต้องให้ความสำคัญแน่ๆแหละนะครับอยากจะมาฟังนะครับแล้วครูแต่ละศูนย์สมมติว่าถ้าบังเอิญท่านติดภารกิจติดอะไรก็ขอให้ส่งตัวแทนเข้ามาเพื่อที่จะอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติม นะครับเกิดว่ามีประเด็นนี้อาจจะต้องถามคนนั้นบ้างคนนี้บ้างอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่ไม่มาก็ออนไลน์ด้วยกันก็ได้ครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่าในการรายงานด้วยวาจานะจะต้องรายงาน on-site ณศูนย์ใดศูนย์หนึ่งที่ตกลงกันใน3ศูนย์นั้นในคลัสเตอร์นั้นนะครับ
ครับ แล้วก็ในการก่อนที่จะลงพื้นที่ประเมินนะครับผู้ประเมินภายนอกสามารถขอไฟล์เอกสารในแต่ละตัวชี้วัดมาก่อนได้ไหมครับ
จะต้องดำเนินการหลัง นับตั้งแต่วันที่ท่านประชุมออนไลน์ร่วมกันนะครับกับศูนย์พัฒนาเด็กก่อน พอเราประชุมร่วมกันเสร็จณวันนั้นนะท่านก็จะทราบว่า ประเด็นอะไรที่ท่านจะขอไงครับใช่ไหมครับเพราะว่าเราวิเคราะห์ซาเสร็จเรามาเขียนแผนก่อนพอเขียนแผนว่ามาตรฐานที่หนึ่งเราจะไปเก็บข้อมูลอะไรที่ไม่เห็นของศูนย์ไหนที่ยังไม่มีเราก็จะเล่าให้กันบอกกันณวันประชุมในศูนย์นั้นบอกว่าอ๋อเรามีเดี๋ยวเราส่งให้อะไรอย่างเงี้ยครับขอให้ทำเป็นระบบตามที่สำนักงานกำหนดไว้ซึ่งผู้ประเมินเราท่านทราบกระบวนการนี้อยู่แล้วแหละเพราะมันเป็นกระบวนการปกติที่เราเคยทำ นะครับแต่ว่าในครั้งนี้เนื่องจากว่า3ศูนย์พร้อมกันหรือ4ศูนย์พร้อมกัน5ศูนย์พร้อมกันไงครับนะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกศูนย์น่ะมาเข้าใจ ณวันที่เราประชุมออนไลน์พร้อมกันณวันนั้นก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นน่ะข้อมูลจะเอาอะไรยังไงก็ดำเนินการกันได้เต็มที่เลยครับจนถึงวันลงประเมินนะครับ
ครับแล้วก็ในกรณีที่ในสังกัดมีสถานศึกษาแห่งเดียวจะประเมินแบบไหนจะไปคลัสเตอร์รวมกับใกล้ สถานศึกษาอื่นใกล้เคียงหรือไม่ครับ
คือถ้าเป็น1/6 1/69เนี่ยเราจะยังไม่มีประเด็นแบบนั้นนะครับเราจะเอาคลัสเตอร์ที่สมบูรณ์แต่พอ2/69เนี่ยขอดูอีกทีนึงก่อนนะครับว่าขบวนการพอเราเจอปัญหาเจอวิธีการเจออะไรแล้วเนี่ยเราจะดำเนินการยังไงแต่อย่างที่ผมเรียน คือวิธีการประเมินเรายังมีแบบเดิมคือเป็นรายแห่งเราก็ยังมีอยู่แบบคลัสเตอร์เราก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ
ครับแล้วก็ โรงเรียนอนุบาลเอกชนนะครับจะต้องเข้าประเมินคลัสเตอร์แบบศูนย์เด็กไหมครับ
โรงเรียนอนุบาลไม่ประเมินแบบคลัสเตอร์ครับประเมินแบบรายแห่งครับ
ครับแล้วก็ ในกรณีที่มีการรวมศูนย์จาก3ศูนย์ให้กลายเป็น1ศูนย์นะครับภายในปีการศึกษา68แล้วนะครับแล้วก็ได้รับ การประเมินไปแล้วในปี68นะครับแล้วก็ไม่ทราบว่าในรอบการประเมินถัดไปเนี่ยจะได้รับการประเมินที่เป็นศูนย์เดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือถ้าในกรณีที่รวมศูนย์และประกาศชัดเจนมีหนังสือออกมาชัดเจนขอให้ต้นสังกัดทำหนังสือแจ้งมาที่สมศนะครับเราจะได้ไปปรับฐานข้อมูลว่าท่านจาก3เหลือ1นะซึ่งก็มีต้นสังกัดส่งเข้ามาให้เราตลอดแหละครับนะครับมีเรื่อยๆนะครับเราก็จะมีข้อมูลว่าเป็นแห่งเดียวนะครับพอเป็นแห่งเดียวครั้งต่อไปก็ค่อยมาพิจารณาอีกทีนึงว่าในรอบถัดไปจะประเมินกันแบบไหนยังไงอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับคำถามถัดมาจะเป็น detail เกี่ยวกับตัวชี้วัดนะครับถามว่า แบบอย่างที่ดีต้องย้อนหลังกี่ปีถึงจะนำมาอ้างอิงได้ครับ
แบบอย่างที่ดีอาจารย์ครับเวลาที่เราดูเกณฑ์ใช่ไหมครับว่าระดับ3นะครับขึ้นไประดับ4เนี่ยต่อเนื่อง2ปีพอขึ้นไประดับ5คือต่อเนื่อง3ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการและกิจกรรมที่จะนำมาอ้างอิงเป็นแบบอย่างที่ดีจะต้องมีความต่อเนื่องไม่น้อยกว่า3ปี
ครับแล้วก็ถัดมานะครับ ศูนย์เด็กสามารถใช้ แบบอย่างที่ดีที่ต้นสังกัดให้ดำเนินการมาเคลมคะแนนได้ไหมครับ
ก็ต้องดูก่อนว่าโครงการที่ว่าเป็นโครงการอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นโครงการทั่วๆไปพื้นๆเนี่ย ก็ให้พิจารณาว่ามันสามารถที่จะเข้าในตัวชี้วัดใดเพราะว่า1โครงการหรือ1กิจกรรมสามารถอ้างอิงได้เพียงแค่1ตัวชี้วัด นะครับอาจารย์ไปพิจารณาหลักเกณฑ์ตามที่ผมอธิบายไว้เมื่อกี้ ว่า8ข้อนะครับว่ามันไปเข้าเกณฑ์ในข้อไหน ครับ
ครับแล้วก็ ในแบบอย่างที่ดีนะครับในข้อที่พิจารณาข้อ7และข้อ8นะครับมีข้อยกเว้นไหมเช่นสพดในคลัสเตอร์เดียวกันหรือสพดใกล้เคียงนะครับ
การประเมินเนี่ยจะเป็นการประเมิน เป็นรายแห่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละตัวที่พิจารณาคือพิจารณาเป็นแต่ละแห่งนะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดมีการศึกษาดูงานร่วมกันใช่ไหมครับมาศึกษาดูงานแล้วก็เอาโครงการและกิจกรรมนี้ไปใช้ในคลัสเตอร์เดียวกันอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับสามารถทำได้นะครับว่า ในศูนย์เราเนี่ยในอบต.เรามีอยู่3ศูนย์ศูนย์นี้เอาไปใช้เป็นแบบอย่างตัวนี้นะครับแต่ก็ต้อง ถามว่ามันจะไปเข้าเกณฑ์ตัวที่8ไหมใช่ไหมครับถ้าเป็นหลักการตามนี้ก็สามารถที่จะเข้าได้แต่ก็ต้องมาพิจารณาอีกแหละว่าผู้ประเมินก็ต้องมาดูว่า หลังจากพูดคุยสอบถามเพื่อยืนยันข้อมูลแล้วเนี่ยว่ามันจริงมันใช่อย่างนั้นไหมนะครับสำนักงานคือผู้ประเมินเราจะยึดตามเกณฑ์ที่ประกาศเลยครับจะดูตามนั้นเลยแล้วก็จะพิจารณาเอาตามความเหมาะสม ด้วยนะครับตามบริบทไม่ใช่ตามความเหมาะสมว่าดูตามบริบทนะครับ
ครับแล้วก็ ผลการประเมินพัฒนาการด้านต่างๆของเด็กถ้าจะให้ได้ระดับ4นะครับจะต้องมีผลการพัฒนาในปีที่2สูงขึ้นกว่าปีที่1ใช่หรือไม่ครับ
ถ้าโดยหลักของการตั้งค่าเป้าหมายจะต้องสูงขึ้น เพราะฉะนั้นก็ควรจะสูงขึ้นครับ
ครับแล้วก็ ในการเขียนบทสรุปรายงานนะครับใน จะต้องเขียนให้เหมือนกัน ในทุกศูนย์ในคลัสเตอร์เดียวกันไหมครับ
ถ้า หมายถึงว่า บทสรุป
สรุปของ
บทสรุปคลัสเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อบทสรุปผู้บริหารแบบคลัสเตอร์เนี่ย เขียนเป็นฉบับเดียวครับนะครับใช้ทั้ง3ศูนย์ นะครับสมมติว่าในคลัสเตอร์นั้นมี3ศูนย์นะครับมันเป็นการวิเคราะห์ผลของจากทั้ง3ศูนย์ขึ้นมาเขียนในบทสรุปผู้บริหารในรูปแบบคลัสเตอร์นี้เลย มีแค่3แผ่น นะครับเพราะฉะนั้นใช้ด้วยกันทั้ง3ศูนย์ นะครับใช้ด้วยกันกับต้นสังกัดหนึ่งนะครับแต่ว่าไอ้บทสรุปผู้บริหารแบบคลัสเตอร์เราไม่ได้เอาเข้าไปไว้ในเล่มนะครับ เราจะส่งให้กับ ให้กับต้นสังกัดต่างหากนะครับมันจะเป็นเอกสารที่อยู่ใน field ของ AQA อีกตัวหนึ่งครับ
ครับแล้วก็ ต่อเนื่องนะครับแต่การเขียนรายงานจะเขียนแยกเป็นรายศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
ครับอันนี้อาจจะเป็นข้อเสนอแนะนะครับไม่ใช่คำถามกรณีศูนย์พัฒนาเด็กมี4แห่งใช้คลัสเตอร์2วันนะครับท่านบอกว่าอาจจะไม่เห็นพฤติกรรมเด็กเพราะเด็กอาจจะนอนกลางวันเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ถามว่าหลังจากประชุมออนไลน์ร่วมกันทางคลัสเตอร์แล้วอีกกี่วันถึงจะลงประเมินจริงครับ
ก็ขึ้น เราจะมีกำหนดการเดี๋ยวสำนักงานจะมีแผนไปให้นะครับอาจารย์คือเหมือนทุกครั้งที่เราประเมินผ่านมานั่นแหละเดี๋ยวสำนักงานจะออกปฏิทินการประเมินว่าท่านจะต้องดำเนินการในส่วนของการวิเคราะห์ซากี่วันและจะเริ่มลงพื้นที่กี่วันจากช่วงไหนถึงช่วงไหนเดี๋ยวสำนักงานจะมีประกาศให้ครับ
ครับศูนย์ที่ได้รับการประเมินแล้วในปีงบ 68 จะถูกจัดให้เป็นคลัสเตอร์ในปีงบ 69 ไหมครับ
ถ้าประเมินแล้วไม่ครับ
ไม่นะครับ แผนการประเมินแบบคลัสเตอร์นะครับจะมีการประเมินแบบ ไฮบริดหรือเปล่าหรือมีเฉพาะ onsite ครับ
เรามี โดยที่กำหนดไว้นะครับมีไฮบริดได้ก็คือว่า1ลงพื้นที่ตามที่กำหนดไว้นะครับ2วันหรือ3วันในกรณีที่จำเป็นผู้ประเมินจำเป็นที่จะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะประเมินออนไลน์ได้อีกวันหนึ่งนะครับกำหนดวันประเมินก่อนวันที่จะลงพื้นที่ได้อีก1วัน นะครับ
ครับ ในปี 66 ตั้งเป้าหมายไว้ 80 ทำได้ 85 ปี 67 ตั้งเป้าหมายไว้ 82 แต่ทำได้ 84 ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายใช่หรือไม่ครับ
คือมันจะต้องไปพิจารณาอย่างนี้ก่อนนะครับว่าพอสมมุติว่าปีแรกอ่ะที่เราทำแล้วเราตั้งที่เท่าไหร่นะ82
ปีแรกตั้งไว้
ปี
80 ทำได้ 85 ปีที่
85
2 ตั้งไว้ 82 ทำได้ 84
คือปีที่2น่ะท่านควรจะต้อง คือโดยหลักการน่ะมันไม่ควรที่จะมายึดที่82เหมือนเดิมเพราะว่าท่านทำได้85ควรจะต้องตั้งไว้อย่างน้อย85นะครับโดยหลักนะครับโดยหลักการนะครับแต่ทีนี้ส่วนตั้งเป้าเอาไว้แล้วเนี่ยเดิม82ถ้าทำได้85ควรจะขยับเป้าขึ้นมาที่85เพื่อที่จะปีต่อมาที่จะทำให้มีพัฒนาการนะครับให้มันมีพัฒนาการขึ้นนะครับ โดยหลักก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับในการประเมินแบบเดิมนะครับกำหนดให้มีระยะเวลาการส่งร่างรายงานให้ศูนย์ภายใน 7 วันในการประเมินแบบคลัสเตอร์เนี่ยจะมีการกำหนดวันแบบเดียวกันไหมครับ
อาจจะมีการขยายวันให้ครับในเบื้องต้นเนี่ยเราเสนอไว้ที่15วัน นะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสำนักงานจะแจ้งท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ประเมินนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายนะครับเพราะว่าไม่มีอีกแล้วแล้วก็ด้วยระยะเวลานะครับการลงพื้นที่นะครับจะมีการเช็คอินที่สถานศึกษาหรือไม่ครับ
ปกติทำเหมือนเดิมทุกอย่างครับ
โอเคนะครับ ก็ทุกท่านก็น่าจะคลายข้อสงสัยในแต่ละประเด็นไปแล้วใน ทั้งเรื่องของรูปแบบหรือแนวทางการประเมินทั้งแบบปกติทั้งแบบคลัสเตอร์นะครับแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับ องค์ประกอบที่จะมาใช้เป็นตัวตัดสินในตัวชี้วัดใน3มาตรฐาน 18 ตัวชี้วัดของศูนย์พัฒนาเด็กนะครับแล้วก็สถานศึกษาปฐมวัยนะครับจากวิทยากรของเรานะครับท่านอาจารย์กิรติก็ขอ กดหัวใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้ท่านอีกครั้งครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับในการเป็นวิทยากรในวันนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะครับก็ขอเน้นย้ำอีก นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับในลิงก์ที่1สามารถ ไปกรอกรายละเอียดเพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ได้นะครับถ้าหากท่านใดที่ไม่ทราบรายละเอียดของรหัสสถานศึกษา10หลักในส่วนนี้ในแบบฟอร์มลงทะเบียนก็สามารถข้ามส่วนนี้ไปได้นะครับแต่ขอให้กรอกข้อมูลส่วนอื่นที่จะสามารถระบุว่าเป็นสถานศึกษาใดนะครับแล้วก็ในไฟล์นำเสนอนะครับในทุกหัวข้อการบรรยายนะครับรวมถึงของท่านอาจารย์กิรตินะครับที่ ทั้งคู่มือนะครับแล้วก็ไฟล์นำเสนอที่เป็นแบบละเอียดเนี่ยแล้วก็ปักหมุดไว้ให้ในลิงก์ที่2ทุกท่านก็สามารถ เข้าไปดาวน์โหลดไว้ได้นะครับเพื่อศึกษา รายละเอียดนะครับแล้วก็ไลฟ์วิดีโอ ของวันนี้นะครับทุกท่านก็สามารถเข้ามารับชมย้อนหลังได้ที่หน้าเพจสมศนะครับหรือจะเข้าไปที่เมนู Reels นะครับก็สามารถไปค้นดูวิดีโอเก่าๆนะครับที่ ได้มีการดำเนินการไปแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับ หลังจากที่ทุกท่านเข้ามาร่วมกันตั้งแต่ในช่วงเที่ยงครึ่งนะครับก็อย่าลืมตอบแบบทดสอบนะครับวัดความรู้ความเข้าใจหลังจากที่ได้ รับชมนะครับการบรรยายทั้ง 3-4 หัวข้อในวันนี้แล้วนะครับท่านมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยกติกาก็คือท่านต้องตอบถูก 70% ขึ้นไปนั่นก็คือต้องได้14คะแนนนะครับจาก20คะแนนขึ้นไปนะครับจึงจะได้เกียรติบัตรนะครับจากกิจกรรมในวันนี้นะครับหากท่านใดที่ตอบในครั้งแรกแล้วคะแนนอาจจะยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ตั้งกติกาไว้ก็สามารถ เข้าไปตอบได้อีกครั้งนะครับเพื่อให้ได้คะแนนผ่านเกณฑ์เพื่อที่จะได้เกียรติบัตรนะครับจาก กิจกรรมในวันนี้นะครับหลังจากที่ทำแบบประเมินเสร็จสิ้นแล้วแบบทดสอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับอย่าลืมแบบตอบแบบประเมินความพึงพอใจนะครับจากการเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้เพื่อที่จะไปพัฒนาปรับปรุงนะครับรายละเอียดต่างๆที่อาจจะยังบกพร่องอยู่ให้ดีขึ้นนะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับผมนะครับนฤนาถ พิดังกูลในนามของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมรับชมในวันนี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับที่จะไม่พลาดโอกาสในการติดตามข่าวสารนะครับแล้วก็กิจกรรมดีๆของสมสนะครับแล้วก็ความคืบหน้าของแนวทางการประกันคุณภาพภายนอกได้อย่างต่อเนื่องนะครับผ่านช่องทาง Facebook Page สมสนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ